สบายดีทุกคนมื่อนี้จะพามาบึงคูซิงชนะเลบรายการชาม1จิองทีมจะทีมคาดทิ้นดิ่งเนาะซึงเป็นการุกขันระหว่างนุ่นครับเอกมาบึงก็เลยว่าไพ่จะได้แชมป์จิชันนี้ไปแข่งขันจำนนวา3มจิองทีมเนาะตัวนี้ท้งซองทีมก็ลงมาทีสนานปำบทีหอย นนจะมาในชุดเมนยูชวนเอกจะมาในชุดโปรตุเกสเนาะทางฝั่งอันนเทินไปเขียบบ้านกอนเนาะบ้านอยู่ที่โมซาล่าไฮมาทิปทปาเตปาเต้ไฮมาทีิบินไวมาทิกุคุลรียกุคุลรียให้ทางกลางปเาเต้เจฟิติกปาเต้บุนปาเต ขัจ er ีปาเต้แจ uh, ็คเฟลนิสฟอกซ์เซนมาเฟอร์เดนดิส <PDF> จ <men> ่ายผ่านเฟตเมซี่เมซี่ไฮมาทีพูริชิตโยนเนียนยาวอิบาเป้ปักเป้ไปแล้วมีข้างไว้เน่งาะถึกดักได้กุตัวเตะขึ้นไปให้คูบุลิยาเต้ย์ังวันีน่คูบุลิยาเปิดคามฝากมาให้อโนอโนเตะย์เต้ย์ทำซัลนิดนวาดออกขายเนาะ จินบานยองคงอาไรนักคนหนอะรยองฮีไอมันทีมริยกเงี้ยมในซันตินเตวเอาอย่างมุกไได้สนเไหายทั้งน่าบ่ไร้ตดจักรมาบานิตีเพือนั่นเด็ดเอ็รเฟ่ต์ดูเียไอมันบุนมาทีซาลาแกพี่ ยาหัดจบในสาระสาระตื้อดอกดิบไทยมัติอโน่เฟกบันไมดอาเฟกว่าไรนอติดเนาะคุณใส่พื้งเป็ดเป็นบานส่วนของเอตัวเนี้ยในอีกประเภทเฟกไฮมัติฟุลชิตเคนิมินจุดซอนเทนเนตโต่ปอกเสร็มาให้จุดอุทพพัดพันห้องๆติดมือกุ้ยเท่แบบง่ายๆสบายเลยตัวเอกเทเนตโตไป กินไปก่อนตัวเซขึนน้นไปเลยบายมาที่จุดใครวะให้มาที่จุดขึ้นจุดให้มาทิ้มือถือจุดมลอถือบริษีคุณเดบริษีจุดจุด,จดมุ่งกัน nhìn tít ta thề và thề ngày mà đi cháu cái ni? bị thê ngày tít thì mà nhìn tên ban Anon phải Anon anh đi ta thề ngày mà đi bùn ta là em mà phải tít ta là mồi ตัวเตะสัมผัสที่รอบห่วงเตะเตะตัวตัวาไอ็นปันวดไปเลยตันนี่เป็นบานเตะน่องของเอกเ่ะเอกจะมีส mm ูตรเหรอาเตะขึนไปเลยบงบอะไรบ่ได้บ่อ่ะเชียร์สกต้อมาเอ็นดายูคิชิตเอลลีู่เดะชันมินึกเนด ปปวไปไป่นที่ทีคุณดริิ์ยุดุริสิทธิ์ยุทธยุทธอดีไม่ซคุณดูริทธิคุณดเอ็มเฟนเมซี่อาเอร์้าเสอร็นปรตูให่บรีสิทิวันนี้อะไรประตูนาะนเต็นบ้านเตะมุมขั้นที่สอของเอกตปนนี้ ติดไปเลยมึเดี๋ยววะมองดกต้องมาเอนเยยูเนดยยูเบอบ่อไรบุ้ยโ่บ้านชวนก็อนนท์อนนท์แทงไปให้สาล่าติดปาว่าตว่าให้มติคุดิเมซี่อเรเบยจูดเอนเดยยูต่อนมาเมซี่ลูนินอัากรดม่วงเรียบ้อยเป็นประตูที่นึ่งของเอกอีกออกน้ำไต้แรจัดก็มนมึมอดท่วงเ็มฟอรอล์ต็นเก่ง อีกนั่นเล่นระตทัเหมนะสามิบแปดชาวบาป้าเต้ชาฟิิกไฮมาตีอะน้องน้องฮิต้ไฮมาตีฟิลิกิลไฮมาตีปาเตปาเต้ดัดได้ไฮมาตีเิซีอินมาเเต้าสุมาจูดถึอดัดได้ปาเต้ชาวถดัดได้คือกันไดีบรีิทธ เมสซี่เมสซี่หามาที่เอเรเูดจะวนี <t ular> <t ular> <t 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 ้เอเอเอเพยเดอนดสกัดได้ง่ยได้ในอายุกูได้กูดสิยุคนิ่เงือบมองฟั่งติดใ่ตีเลยไปคุมาดีน่าดูวกเนี้ยกูถืวเดวอนสกัดออกมาในายุไว้หนิงกไปติดติดได้บา เบิดไปยังยังบ่เบิดเนาะังเป็นบานเมอ่ะเมเองเอกเอกบุกแบขนเลยแต่ว่ากูตวกเซฟคือสวิตติ้งเนาะเตไปได้บ่บ่ได้ติดคสตาร์อมาจบั้งแรกเป็นทีน้อยเนาะเอกนอยู่1ประตูต่อ0มเลยทงอจะมีวัตรูขึ้บอรนนจะมาในน ข่าเนาะลัางหาเนาะแต่ว่าตอนนี้เพียรน่ะเพียรลังลสีเลยเนาะเพราะว่าติดน้ำอยู่สมเคตกิมใส่เกิมบุ๊กตอนนี้เอาก็ตัดภาพมาทีตั้งซ้อมพอดีหอยเนาะบานยูติเฮ้ยวะบูบตองบอกสีกระไรสีใหม่ต,ตัวตัวตัวนุ่งไม่ตาเทฟวิรีเดี๋ฟินิก เรย์เอ็มบาเป้จาวดับบลิคนไดยยูอ oh, oh. bon er ้าวเสกัดได้ไอ no. ่มาดิเซโนมินเอ็มบาเป้วนโอ้คังสิงคันโูตช่วยซ่นเปลล่านเลยเป้ย์เป้ยิตอ้าวอิตเทปนักดูสิตัวฟุเจอโคตนียววานิตีทุดนทิเมสซี่เดอร์แมนเนาะมูริตซีรีส์ไทยกันโค้นอนันดี คุณเดไปแล้วไปก็ไปิเทวันนี้ไ่าวเมืออะรนะครับนัยนไปใไงอานงจะกัดได้บัยิบได้อ่าอไปะัเมปอกนี่ต้องออามเปเอิมมนมมนมนน่นมงไปออกทางเนาะนิงเด็ดแ้งเลยแต่ว่าบุคุมเนาะต่วนนี้บุญใจอนิ่เย็นเ่าเป็นกิโลเอออมปปต่วน บ้านต่งเตะของอนนท์เนาะเตะไปเลยกลางเดินถึงไปบู๊ยาจุดไอมาีโมริตบูริซิปสีกนนได้บนที่อนนท์ไอ้มาดีินเปเปดีบูโน่บูโน่ไอ้มาีสาวได้บไที่จะได้อมาบูริซิปเอาโมริุด เฮฮั่งอ่ก้อนบรายต่วันิดีอาดักได้มาทีชินิกดีไทยมาทีซาลาซาลาทุกับได้โมลิสซีจิงโฟนตะวันิไฮรูซิย็มาเบ้์ฟูริจอเอฟเฟีืลุกแรกต่วันิวัคม่โอซยเสซ็อกอาโฟนงามเต่มแบบัูเขาว่อบยิงบบหลอกาเกินเรดี้ซาลาอานุ ้องไม่ด้ต่อแข้มาให้ทีจากที่นี่ทู่ไทยมันี่าว่าเรียบร้อยเป็นประตูที่หนึ่งอ่อนนนนำตีเสรมาแล้วเป็นปรตูหนึงจากคาละันพุ่งคบแบบง่าเลยอันนี้จะกเดือดเลยหนะเนหนอะเอาเงินไปเลยกับไทยจะได้ยิงลูกที่สองก่อนานอยู่ทีไทยะเจ้าีนีกช้นนึงมิือะไรื่อมห

แซา,าเอวเป้ต้อคุณมาเรีบโนยงเนโี่ยรุทบอแต่ว่าที่เอวเป้ได้บอโปได้เนาะบายคอมเมอร์าตีน,นะครับตะออกมาเลยบายทางก้างมาดิเอวเป้คือตัดได้โมดิตกเไ็้คือจันเรดดี้กาฟนิกซว่าไอวัตถีอาน i เปิดกระเเดี๋ยวดย boli ya nak tip cho ni amo ik tip tip ít mana ni ít tip gần kan dok tip ban tip mom tiền anak nak mà tip ke mana tien nak tip kan tip tien payu mana tiền aw payu mana tien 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 จงอิสระบ่บ่สม่ะตัวยอ้หังไหวใจนันเติสุดเก่าอยู่เพียนแต่ตัวหนึ่งต้องโตอานองเปิดเข้าไปเลยอีสุดบ่ดิงนเตเขามาเปลี่ยนแม่เป er ิดเอาติงใส่พร้อมใบิมีอาร์เอาเปิดตึ๊บู่วะลุนี่อะลุ่นกันเลย มีสูตก็สูตเกดขึ้นหเตะก็ม,มาเลวกัเไปเลยเนาะติดเมื่อนะฮะปัดออกมาอิบาเป้ไห้เอานได้อยู่ดีบาลีอาลุแล้วจต่ว,ว่านี่ลูกกูกดงานตรงนี้ได้บ่บอไดเนาะคืสตัดออกมาโด้วยนะฮะเกือบไปแล้วแต่ว่านี่คือว่าปติกลิืาไวรไลอันนนี่ออกมาเดยสดดต เอวกูเอกูกูยิ่งติดเทแล้วก็กูกตัาโคตรเหนียวยิ่งอะไรเขาเนี่ยขนาดคือเลยจะเป็นลูกตู้ที่ช่องของเอกะหน่อยินเัวกูตัวสวยได้ร้ายริ่เป็นบ้านเตะมุมวองเอกเนาะเกิดดีมาเอ่เตียนบ่เปิดเข้าไปเลยมุงได้บ่มงได้เนาะแต่ว่ามุงออกลูกอวู เดี๋ยวจกลงมาแหนมังมาแหงาช่าปุตัวเจึ้นไปเลยกลางเดินสิไฟวูบก็ย่าบ้านยูทีเห็วะบ้านใบม่ธิ์ปุฤธิ์ไอวทีคุณได ดีเนี่ต่อเฟกอาเฟกหมาเลยติดกรันี่ยยกไเอ็มบัเตติกมงสกัดออกมาบานิติวุริสิทธิตีต้าเตเตจไายพลาดบูริสิทธิกรกัปต่อสกดกมาตอันโนจบการแข่งขันภายในเท่าินาทีเนาะเอาลุ้นเลยในเวลาตอิลาบิเศษะว่าใครจะได้อนนี้ก็ตก็เวลาิเศษจะทีถอยเนาะตั้งเลกของเขาลาบิเศษ เบิกันเลยใครจะได้ยิงเลยก่อนเลยดูกากูฟอวดินยองไป้ห้มารตินีสมนดี้เต็ไหม่กุตัวกูดตัวเตะศาสกุไปเลยมองเดบอแนนดายูว่าเนี่มาเฟ่ยองเติตคุณเดคุณเดเทงมาให้ใครว่าบ้างนี่อะไรด้วยดูกากูเติไปติดอีกแล้วมินดี้มาแบนเนาะ Next video đây là anh chị nghe hả nào? Phải làm sai rồi nè. Bố đến, ai khuyên quân đệ, bố đến khuyên quân đệ, quân đệ ít lắm. Anh ấy khuyên đi quát. Anh ấy bán này chơi nhím lót mồm tít thả. Thả như thì bây giờ anh nhau cũng hay sắc. gan con vàng không? đi thằng ta rồi Đi ให้มาที่ปูห่วยอวบีว i เอา,เอาได้อีซักอีซักเียเลอยเป็นประตูดีทองของอ,นอนนานนท์อ่ะตการจายบ้านของเอกขาดเคดียเป็นตู้เนาะง,งา,น,าเนเนี้ยเราจะ็น,น,นี่อานนท์นังเบลว้อประตูต่อึยกายไปอินเดียอ,อ,อินเดียให้บริสเบนโอลิโกยูระตูดีมาด มาดีเอะได้ต่อได้อยู่เวลาะสองหนึ่งม,ม,มาต่อดีตั้งสองสองสุดลาเลยเนาะตอนนี้ก็มาที่ตั้งสองไปดีอยู่ห่องคิดตับไม่ได้อบอลดูว่าจะกจวิธีจักิคนนี้จริงๆกพมงก็งามไลยให้มาที่เอาเดี๋ยวได้อยู่เอ้าได้พาดตอนตะวันนี้วาน่ทีอีซัก ยงเเอาเหรอปาิมด like ีอาร์ดูดแล้วไปแล้วบบกดีอาร์ดเฟซบ่เฟซบุ่งตั้งเถึงจะได้นาะตัว่าหูทันเทวดีกยกมาให้โดโดโดงมาให้ดูกคูเอลฟีมาติเนสดูกคูอหาถึงจะได้ดึไว้ให้มาที่ปรดี้อิซากยกให้ดีอาร์ดดูแล้วทิซิงโกลาโมสยงจะให้คนา Jadi, mumai di at jadi ke like Di at Do juga tu. Tapi pas zaman di nak day tak mahai pun di at lagi. Banyak di. Tapi juga tu. Di ke like, mati kiri. Ayuh, ngam. ทีอได้ลามอส์งดิโอดนดูกืบูเมาติเนสเนาะอาที่ดีว่าดิอยกแงเนี้นขาวมุกคูดตัวเจะแซวแบบนี้เบอรเวลาแล้เนาะันจบเวลาบตีห่อยอันนูนได้แซบชั้นนี้ไปเลยกะขับเงินวันสามเซนตีส่วนอีกเลยับรางวันหนึ่งเซนติสี่เซนตี6คะแนนสี่เซนต่อไปเนาะ